4 ทุ่มกว่าค่ะไอเอียพาน้องมาโอ้โหโอ้โหเนี่ย <laughs> พามากิ้งเกือกกันเนี่ย ไอ เอีย แต่มาหาจิ้งจกนะเอียนะ สงสารจิ้งจกมันนะ ตั้งแต่ปื๊ดไม่อยู่จิ้งจกมันไม่ตายเลยนะมันไม่งั้นมันตบจิ้งจกกันแถวๆเนี้ย เอียไม่ต้องเข้าไปหาจิ้งจกเลยนะ4 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยมาหาแม่อีก มันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะ ฮะ มันใช่เวลาไหม4-5 ทุ่มแล้วเนี่ย ฮะ มันใช่เวลาไหมลูก พี่สาวเจ้าปื๊ดค่ะ พี่สาวเจ้าปื๊ดค่ะ โอ้โห โอ้โห แม่อ้อมปัดคุมขบเคี้ยวเคี้ยวฟันมากเลยนะบอกเลยนะอยากจะขยำมันนะเรื่องของเรื่องเนี่ย คือมันเคี้ยวมือมากเลยอ่ะ ทำไมลูกแหน่จะตบโทรศัพท์แม่อ้อมจะตบโทรศัพท์ เอีย กินกันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวแม่เอามาให้ อ่ะออกไปซะละมานี่สิ เดี๋ยวแม่เอาให้ มาลูกมาแล้ว ไม่กินเอ้า ตายละเจ้าหมื่นมาด้วย เอานักรบนักรบนักรบไม่ต้องไปไล่ตีนักรบมาเลยลูก ตายละ เดี๋ยวจะตามไปไหนกันไหมเนี่ย เอีย พาน้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ เอีย ไปพาน้องกลับบ้านเลยนะ เดี๋ยวน้องมันตามนักรบไปเดี๋ยวต้องไปดูละ แต่มาเล่นซ่อนแอบพาน้องกลับบ้านไปเลย พาน้องกลับบ้านไป น่ะมาแล้ว ตามนักรบไปทำไมตามนักรบไปไม่ได้นะ นี่ไอ้นักรบค่ะตายแล้วแม่ก็จำผิดนี่ไอ้นักรบ ไอ้นักรบ แล้วน้องมันไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ใต้ท้องรถ เยนั่งดู <laughs> กลัวปะนะ <laughs> กลัวปะนะ ฮะ กลัวนักรบเหรอ ไม่อยากเข้าใกล้มัน อยู่หน้าประตูไม่เอาไม่อยากไปเดินใกล้มันเดี๋ยวมันไม่กินให้มันกินไป ไอเอียไอเอียไอเอียค่อยๆย่องค่อยๆย่อง <laughs> กลัว ค่อยๆย่องพาน้องกลับบ้านเลยนะเร็วๆเข้าไปหาน้องเอาน้องกลับบ้าน น้องอยู่ไหนเอาน้องกลับบ้านเลย เร็วๆเข้า พาน้องกลับบ้านเลย ไปเดินหาน้องแล้วค่ะ ไปเดินหาน้องแล้ว ตามน้องกลับบ้านไปเลยนะ พาน้องกลับบ้านเลยน้องอยู่ไหน กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ กลับไปเลยนะ กลับบ้านไป เร็วเข้ากลับบ้านเลยนะกลับไม่ต้องมานอนแอ้งแม้งตรงนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ โธ่กลับบ้านไป กลับบ้าน มืดมองไม่เห็นแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้มองไม่เห็นแล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ปัดโธ่เร็วๆเข้า กลับบ้านไปลูกเดี๋ยวหายไม่เอาลูกเดี๋ยวหายนะกลับบ้านแม่บอกให้กลับบ้าน เร็วๆเข้าเร็วไอเอีย เอาน้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ เร็วๆเข้า มาเร็ว กลับบ้านลูก เอา มองไม่เห็นแล้วค่ะ นู่น ไอเอียอยู่นี่ค่ะ พาน้องกลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวน้องหลงไปที่อื่น กลับบ้านไปเร็วๆเข้า ไม่ต้องเข้าไปในนี้เลยนะ ตะเลิดไปแล้ว กลับบ้านเอาเข้าไป วัดโธเนี่ยเอาเข้าไปในนั้นอีก มันคงกลับแล้วค่ะ เอียพาน้องกลับบ้านเลยนะนู่น บ้านอยู่นู่นน่ะนู่นรถเห็นรถกระบะไหมคะรถกระบะนู่นนะคะนู่นน่ะ แม่อ้อมก็เดินเข้าบ้านไม่ได้เรื่องของเรื่องเมื่อกี้นี้ ฉีดน้ำ ล้างฉี่หลบฝนน่ะเจอตะขาบตัวเท่าหัวแม่โป้ง อ้อมก็ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำไม่คิดว่าฉีดน้ำจน มันโดนแรงฉีดน้ำตายแล้วก็พอดีก็เลยเปิดประตูออกไป เพื่อจะเอา ซากมันทิ้ง ปรากฏว่า ไอเอียก็เห็นแม่อ้อมเปิดประตูออกไป มาเลยแล้วเจ้าตัวนี้ก็ตามมาเนี่ย กินให้หมดไปนักรบ นั่งมองนักรบอยู่ข้างนอก มองพ่อ <laughs> มองพ่ออยู่ข้างนอกไง <laughs> อย่าไปเที่ยวไหนเลยไม่ได้นะลูกกลับบ้าน นักรบเหงานะ ฮะอย่าฉี่ใส่ข้างฝานะนักรบนะ ปัดโธ ค่อยๆเดิน รถมา กินจนเกลี้ยงเลยค่ะ แม่ปิดบ้านแล้วเร็วๆเข้าแม่จะไปเอาหญ้าให้พี่ต่ายแล้วมัน 4-5 ทุ่มแล้ว ตัวแสบนี่ มันเขี้ยวมากเลยนะแม่มันเขี้ยวมากเลย พี่เอียกลับไปแล้วพี่เอียอยู่ไหน ไปกินต่อ